สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ใครๆที่เข้ามารับชม เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการรีวิวว่าร้านกาแฟตามปั๊มน้ำมันเขาแข่งขันกันขนาดไหน นี่ก็เป็นแบรนด์เนมอีก ร้านกาแฟหนึ่งที่อยู่ปั๊มน้ำมัน อีกยี่ห้อหนึ่งที่เขากำลังแข่งกัน เขาตกแต่งร้านสวยหรูขนาดไหน ทำวิวไว้ให้ลูกค้านั่งกินกาแฟไว้ชมขนาดเวลาไปพักตามปั๊มน้ำมัน ว่าเขาทำขนาดไหน และแข่งขันกันมากขนาด ถึงขนาดทำเป็นที่พักที่หยุดรถพักผ่อนไปในตัวปั๊มน้ำมัน ที่สิงห์บุรีปั๊มบางจาก อินทนินครับไปกินกาแฟร้านนี้จัดร้านได้สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาเข้าดูกันด้านใน ดูเขาตกแต่ง สวนทางนั้นด้านซ้ายปั๊มอ๋อไม่มีครับ ครับเอสเปรสโซ่หลังจากได้กาแฟครับ ข้างหลังเป็นบ่อปลาคาร์ฟมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวประมาณสามโลยังมีเลย สวยงาม อันนี้อันนี้คือบริเวณบ่อ ก็เยอะอยู่พอสมควรแต่ตรงนี้เขาตีน้ำไว้ มันจะมีปลามาเล่นน้ำตรงนี้เยอะบรรยากาศร้านก็จัดไว้สวยงามมาก อยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจากทางสิงห์บุรี อันนี้ที่เห็นนี้ก็จะเป็นทางขึ้นดู อยู่ข้างบนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดู อันนี้ก็คล้ายๆต้นลูกหมากครับ สูงเร็วพอสมควรครับ เมื่อก่อนนี้ก็เคยผ่าน ต้นนี้มันยังไม่บังทุ่งนาวิวมันสวยแต่อันนี้มันคงจะไม่สวยละมีนกอะไรไม่รู้จริงๆแล้วเมื่อก่อนมันมองเห็นรอบทิศทางนะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละทางนี้ก็ถมที่ขึ้นมา ไม่ใช่ทุ่งนาเหมือนเดิมกำลังจะก่อสร้างอะไรไม่รู้สักอย่าง ก็คงจะไม่ใช่วิวที่สวยงามเหมือนเมื่อก่อนดูๆแล้วก็มีการพัฒนาการทำปรับปรุงพื้นที่ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ด้วยนะครับ อันนั้นก็คือรีวิวเขาก็ทำไว้ ให้คนพักผ่อนกินกาแฟถ้าตอนเย็นก็คงจะพอนั่งแต่ตอนนี้แดดร้อนครับบ่ายสองโมงกว่า ตรงนี้ทุ่งนาโดนบังไปหมดแล้ววิวไม่สวย อืมต้นไม้ขึ้นเร็วมากหนึ่งปีท่วมนี้ไปแล้วหมดเลยเมื่อก่อนมันมองเห็นได้หมดยอดไม้ ยังไม่ขึ้น